สวัสดีทุกคน คลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่เกาะกูดนะทุกคน มาต่อจากคลิปที่แล้วเลย วันนี้เราจะไปดำน้ำดูปลาดูปะการังจ้า ตื่นเช้ามาก็กินข้าวเช้าเสร็จรวมตัวที่ท่าเรือแล้วก็ จะมีสตาฟมาเรียกรวมตัวแล้วก็เรียกลงเรือเพื่อไปดำน้ำที่หมู่เกาะรังนะ เกาะที่เราจะไปดำน้ำก็จะมีเกาะยักษ์เล็กเกาะยักษ์ ใหญ่ <laughs> ออกเสียงยากนิดนึง บรรยากาศก็คือแบบ น้ำสวย ปลาสวย คือวันที่ไปอ่ะปลาเยอะมาก แต่ปะการังมันอาจจะยังไม่ใช่ฤดูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ปะการังมีน้อย แต่อาจจะเพราะเราดำอยู่รอบนอกด้วย ไม่ค่อยกล้าเข้าไปไกลๆเท่าไหร่ แต่ปลาเยอะมากทุกคน วันที่เราไปคือแบบเจอปลาเป็นฝูงเลยอะ แล้วหลังจากที่ดำน้ำสักแป๊บนึงใช่ปะ เขาก็พาเรากลับเข้ามาที่พัก พอกลับมาที่พักก็เหมือนเดิมทุกคนเนี่ย มีแบบมื้ออาหารไว้รอพวกเราแล้ว วันนี้เป็น มื้อเที่ยงก็จะจัดหนักจัดเต็มทุกคนดูแบบโอ้โหเมนูแบบราดหน้างี้ข้าวคลุกกะปิคืออร่อยมากทุกคนอาหารที่นี่ดีมากโอ้ย จริงๆ
อืม ตัวเองพายไปตัวเองเก่ง
เนี่ยไปเก่งคนเดียว
แป๊บนึงเขาถ่ายรูปกัน
ภายใต้กระแสลมน้ำ
เขาถ่ายรูปกันดิเดี๋ยวช่วยตอนกลับ
ดีเนาะ
กิจกรรมย่อยอาหารก็คือพายเรือแคโนทุกคนพายเรือชิวๆ
เราพายไปฝั่งชาวบ้านทีเดียวได้ปะ
ฝั่งชาวบ้านฝั่งนู้นน่ะนะ
ไปนู่นหรือข้างหน้า
นู่นเหรอเออได้ได้ตัวเองเก่งแล้วตัวเองพายไปเลย
จะบ้าเหรอ เราไปถ่ายรูปหาดเขา
ตัวเองต้อง ตัวเองต้องกวักทางนี้หน่อยมันจะได้ไปทางนี้ตอนนี้ตัวเองจะเข้าหาดแล้วเนี่ย
ไม่ไปถ่ายที่หาดนั่นแหละ
อ๋อจะไปหาดใช่ไหม
เออ
อ๋อได้
พายเรือเล่นแป๊บหนึ่งก็ค่ำแล้วทุกคนคือแบบ มันดีไม่ไหวอ่ะ มันฟินมากอ่ะ มันเหมือนได้ฮิวตัวเองมากเลยนะ แล้วก็มานั่ง ดู ผู้คนบนชายหาดเดินไปเดินมานั่งดูพระอาทิตย์ตกคือแบบ เฮ้ยแบบนานมากเลยนะที่ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ เรารู้สึกแบบ มีความสุขมากอ่ะสำหรับทริปนี้ มันดีจริงๆทุกคน นั่งชิลๆเดินเล่นไปเรื่อยๆก็ถึงเวลามื้อเย็นพอดี มื้อเย็นวันนี้คือแบบโหจัดหนักจัดเต็มเหมือนทุกวันทุกคน มื้อนี้เป็นแบบโหมีบาร์บีคิวด้วยนะแบบดูดีแบบเป็นบาร์บีคิวปิ้งย่างทะเลอะเสิร์ฟมาให้แบบนี้เลยทุกคนคือแบบหนักหน่วงมากอร่อยมากแล้วแบบโอ้โหคือแบบเติมได้ไม่อั้นด้วยนะประเด็นอยู่ตรงนี้แต่แบบว่ามื้อนี้มันเยอะจริงๆทุกคนแล้วเราอ่ะเมื่อตอนบ่ายอ่ะกินไปเยอะไงก็เลยจะกินมื้อนี้ได้น้อยซึ่งแบบเสียดายมาก
ไปชน
กิจกรรมสุดท้ายของทริปเกาะกูดของเราแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูโชว์ไฟสวยๆนะทุกคนมาดูกันเราขอจบทริปเกาะกูด3วัน2คืนไว้เท่านี้นะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงคลิปนี้นะขอบคุณนะบ๊ายบาย